บรรยากาศภายในหน่วยบริการโยกย้ายถิ่นฐานของเมืองโดเนสเต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมากที่มาทำหนังสือเดินทางรัสเซียหลังจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดเนสตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสทางภาคตะวันออกของยูเครน กว่า50%ของประชากรในภูมิภาคนี้ใช้ภาษารัสเซียมีเชื้อสายรัสเซียและมีแนวคิดนิยมรัสเซีย ดอนบาสถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของยูเครนหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายเมื่อปี 1991 แต่ความไม่พอใจในการอยู่ใต้ร่มเงาของยูเครนนำไปสู่การเคลื่อนไหวของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ได้รับการสนับสนุนด้านเงินทุนและอาวุธจากรัสเซีย โดเนสและลูฮันส์ประกาศเอกราชจากยูเครนเมื่อปี 2014 แต่สาธารณรัฐประชาชนทั้งสองแห่งยังไม่ได้รับการรับรองจากประชาคมระหว่างประเทศรวมถึงรัสเซีย การประกาศเอกราชของโดเนสและลูฮันส์นำไปสู่การต่อสู้ระหว่างกลุ่มแบ่งแยกดินแดนกับกองกำลังยูเครนตลอด 8 ปีที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 14,000 คน
Важную работу, для которой
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสภาผู้แทน
дипломатов
ราษฎรรัสเซียลงมติด้วยคะแนน
выполнять то, о чем мы с вами говорили и обещали
351 ต่อ 16 เสียง
нашим избирателям во время выборной кампании.
สนับสนุนให้รับรองโดเนสและลูฮันส์เป็นรัฐเอกราชอย่างเป็นทางการ
Мы не соблазн уйти сегодня.
ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียยังไม่ลงนามเนื่องจากร่างกฎหมายอาจขัดต่อข้อตกลงกรุงมินสก์ ข้อตกลงฉบับนี้จัดทำขึ้นที่กรุงมินสก์เมืองหลวงของเบลารุสเมื่อปี 2015 เพื่อยุติความขัดแย้งในภูมิภาคดอนบาส โดยผู้แทนองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปรัสเซียยูเครนและผู้นำกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในโดเนสและลูฮันส์ได้ลงนามร่วมกัน ข้อตกลงกำหนดแผนการสร้างสันติภาพ 13 ข้อเริ่มต้นจากการหยุดยิงทันทีไปจนถึงการกระจายอำนาจให้ภูมิภาคดอนบาส ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาการเจรจาแก้ปัญหายังไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากรัสเซียและยูเครนตีความเนื้อหาแตกต่างกัน โดยเฉพาะการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลในโดเนสและลูฮันส์และการปฏิรูปรัฐธรรมนูญยูเครนเพื่อกระจายอำนาจ ขณะที่ชาวยูเครนส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเนื้อหาหลายจุดในข้อตกลงเป็นการทรยศต่อผลประโยชน์ของชาติ เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2014 กลุ่มสนับสนุนรัสเซียได้จัดการลงประชามติเพื่อชี้ชะตาอนาคตของภูมิภาคดอนบาส และอ้างว่ามากกว่า80%ของผู้ใช้สิทธิ์สนับสนุนการแยกตัวเป็นเอกราช ขณะที่รัฐบาลยูเครนและชาติตะวันตกรวมถึงสหรัฐระบุว่าการลงประชามติขัดความชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ สหรัฐและชาติตะวันตกมองว่ารัสเซียอาจใช้ภูมิภาคดอนบาสเป็นไพ่ในการเคลื่อนกำลังพลบุกยูเครน หลังจากสถานการณ์ในแนวรบด้านตะวันออกทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากองกำลังยูเครนกับกองกำลังกลุ่มแบ่งแยกดินแดนปะทะกันอย่างรุนแรง ทำให้อาคารของโรงเรียนอนุบาลในลูฮันส์ได้รับความเสียหายอย่างหนัก การโจมตีในครั้งนี้ทำให้ครูนักเรียนและเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างอลหม่าน ตำรวจเปิดเผยว่าเด็กนักเรียนทุกคนไม่ได้รับอันตราย ขณะที่เจ้าหน้าที่2คนได้รับบาดเจ็บ กองกำลังยูเครนกับกองกำลังกลุ่มแบ่งแยกดินแดนกล่าวหากันไปมาว่าอีกฝ่ายเปิดฉากยิงข้ามเส้นหยุดยิง
ถ้าจะมีการบุกหรือมีการใช้กองกำลังทหารจริงเนี่ยจะไม่ได้ใช้ลักษณะในวงกว้างหรือที่เรียกว่าเป็นรัสเซียบุกยูเครนแบบในวงกว้างทั้งประเทศแต่จะมีการใช้ในเรื่องของข้ออ้างหรือว่าเป็นสาเหตุที่สำคัญจริงๆที่มีความเกี่ยวข้องจริงๆและเห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆโดยหยิบยกเรียกว่าเอกสารสัญญาหรือในเรื่องของข้อตกลงที่ได้มีเกิดขึ้นจริงมีการเขาเรียกว่า ละเมิดสัญญาขึ้นจริงขึ้นมาถือว่าเป็นข้ออ้างที่เรียกได้ว่าจับต้องได้พิสูจน์ได้เนี่ยเข้ามานะคะเป็นเหตุผลสำคัญในการที่จะเข้ามามีบทบาทหรือว่าจะมีการปฏิบัติการทางทหารได้ถ้าเกิดว่ายังมีการปะทะกันระหว่างทาง กองทัพหรือว่าทางฝ่ายของรัฐบาลยูเครนต่อ กลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนในแถบโดเนสแล้วก็ลูฮันส์ซึ่งถือว่ารัสเซียเนี่ย เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอยู่แล้วรัสเซียเองก็ยืนกรานมาโดยตลอดว่า ตนเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้ามานะคะดูแลคุ้มครองประชาชนที่มีความเกี่ยวพันทางชาติพันธุ์นะคะแล้วก็ทางรัสเซียเองก็มีการได้มีการพูดถึงตลอดว่าทางยูเครนเองก็มีการละเมิดนะคะข้อตกลงมินส์มาโดยตลอดเช่นเดียวกัน
แม้ว่ารัสเซียกับชาติตะวันตกพร้อมใช้การทูตในการแก้ปัญหาความขัดแย้งครั้งนี้ แต่โอกาสในการใช้กำลังก็ยังคงมีความเป็นไปได้ทุกเมื่อ